สลามอะลัยกุมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับช่อง TSSQ อยู่ในรายการ TSSQ NEWS กันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาอัปเดตสถานการณ์ COVID-19 ที่ประเทศกาตาร์กันนะครับ วันนี้ผมก็ มีรุ่นพี่มาคนหนึ่งจะมาผมจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกันนะครับ เพราะเขาเป็นรุ่นพี่ของ ผมนะครับ ผมก็จะมาให้เขามาช่วยผมพูด สถานการณ์ของโควิดนะครับ เพราะผมพูดคนเดียวคงไม่ไหว เพราะยิ่งตกภาษาไทยอยู่ด้วยนะครับ ก็นี่นะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับอาดาครับ ก็วันนี้จะมาช่วย น้องพูดเกี่ยวกับสถานการณ์COVID-19 ที่ประเทศกาตาร์นะครับ อ้าวเริ่มเลย
อยู่ชั้นอะไรครับตอนนี้
อ๋อ ตอนนี้อยู่ชั้น สนวี2นะครับ ก็เทียบกับที่ไทยก็ม.5 นะครับ
ก็จะมาเริ่มเลยนะครับ เมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2020 กระทรวงสาธารณสุขในประเทศกาตาร์ก็ได้พบผู้ติดเชื้อ โคโรนาหรือที่เขาเรียกกันว่า COVID-19 ในประเทศกาตาร์กันนั่นเองครับ เขาได้พบผู้ติดเชื้อรายแรกในประเทศกาตาร์ครับ
ประกาศพบผู้ติดเชื้อรายแรกครับ
ครับผม ก็ผมพูดไม่ค่อยชัดนะครับ ผมก็ต้องอย่างนี้ <laughs> ก็วันต่อมาก็วันที่ 1 มีนาคม 2020 ก็ได้พบเพิ่มอีก 2 รายนะครับ เป็นคนกาตารี 2 คน กลายเป็น 3 คน ต่อมาก็วันที่ 2 มีนาคม 2020 ก็ได้พบเพิ่มอีก 5 รายนะครับ
4รายครับ
4 รายเหรอครับอ๋อ
รวมกับที่ผ่านมา2วันเป็น7ราย ก็เป็นชาวกาตารี5รายเป็นชาวต่างชาติ2รายซึ่งทั้งหมด
ครับผม
เป็น บุคคลที่ทางกาตาร์ได้ส่งเครื่องบินไปรับมาจากประเทศอิหร่านเมื่อวันที่27กุมภาพันธ์นะครับ หลังจากนั้นวันที่3มีนาคม2020นะครับก็พบเพิ่มอีก1รายเป็นชาวกาตาร์ซึ่งเป็น คนที่มาจากชุดเดียวกับที่อพยพมาจากประเทศอิหร่านในวันที่27กุมภาพันธ์เช่นกันนะครับ วันที่6มีนาคมนะครับ2020ก็พบเพิ่มอีก3รายเป็นชาวกาตารี2และเป็นชาวต่างชาติ1และในวันที่7ก็พบเพิ่มอีก1รายเป็นชาวกาตารีนะครับวันที่ 8พบเพิ่มอีก3 รายเป็นชาว
ครับผม 3 รายครับ
ต่างชาติที่มีถิ่นพำนักที่ประเทศกาตาร์
ต่างชาติ กาตาร์นั่นเอง
และในวันเดียวกันนะครับก็ทางกาตาร์ได้ออกกฎระงับ
14ผู้เดินทาง
การ ไม่วันที่แล้วก็กาตาร์ได้ออก กฎระงับการเข้าประเทศสำหรับ 14 ประเทศนะครับซึ่ง
อ่า
ใน 14 ประเทศนี้ก็มีประเทศ
14 ประเทศนั้น บังกลาเทศ
โอเค
ฟิลิปปินส์
มีจีนมีอียิปต์นะครับอินเดียอิหร่านอิรักเลบานอนเนปาลปากีสถานฟิลิปปินส์เกาหลีใต้ศรีลังกาซีเรียนะครับ
และก็ประเทศของพวกเรานั่นเองนะครับ
และ ประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในประเทศที่ถูกห้ามไม่ให้เข้าประเทศกาตาร์นะครับซึ่งประกาศนี้ประกาศในวันที่ 9 มีนาคมแล้วก็ ส่วนบางคนอาจจะมีคำถามว่า ถ้าสมมุติไปทรานสิตได้ไหมที่ประเทศกาตาร์ทรานสิตได้ครับแต่ว่าเข้าประเทศไม่ได้นะครับแล้วก็วันที่
Okay.
9
แล้วอย่างนี้พวกผมจะกลับประเทศได้ไหมครับ
ตอนนี้ก็ ถ้าเป็นตามตอนนี้นะณวันนี้ก็
ครับผม
วันนี้วันที่ 13 มีนา
ครับผม ครับ
2020 ณวันนี้สถานก็ต้องดูสถานการณ์ต่อไปนะครับว่าที่ไทยจะเป็นยังไงถ้าสถานการณ์ที่ไทยดีขึ้น กาตาร์เลิกบล็อกประเทศไทยเปิดให้ประเทศคนไทยเข้ามากลับเข้ามาเหมือนเดิมแล้วก็ จะมีโอกาสได้กลับบ้านแต่ว่าถ้า สถานการณ์ที่ไทยยังไม่ดีขึ้นนะครับก็ คุยกันผ่านวิดีโอคอลไปก่อนนะครับ
ผมก็คิดถึงคนที่บ้านแย่เลยสิครับ
ใช่ครับทุกคนก็ต่างคิดถึงคนที่บ้านอยู่แล้วครับ
อ่า
แล้วก็ในวันที่ 9 เช่นเดียวกันก็ <coughs> พบอีก 3 รายก็เป็นคนที่ มีถิ่นพำนักในประเทศกาตาร์วันที่ 10 พบเพิ่มอีก 6 รายเป็นชาวต่างชาติที่มีถิ่นพำนักในกาตาร์เช่นกันแล้ววันที่ 11 มีนาคม 2020 ตอนเราเห็นข่าวก็ตกใจเป็นอย่างมากเพราะว่าทางกระทรวงสาธารณสุขประจำประเทศกาตาร์หรือวิซารัสฮียะเนี่ย ก็
ประกาศเพิ่มขึ้นมา
ประกาศ ผู้ติดเชื้อโควิด -19 ในกาตาร์เพิ่มเติมอีกถึง
263รายนั่นเองนะครับ
238 รายครับ
อ่านี่ก็
โดยเป็นชาวต่างชาติไม่ระบุสัญชาตินะครับซึ่งใน ชาติพวกนั้นก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีชาติอะไรบ้างซึ่งทั้งหมดเป็นผู้ที่มีถิ่นพำนักในกาตาร์ ก็บางคนอาจจะสงสัยอ้าวเมื่อวันก่อนยัง24 คนอยู่เลยแล้วไปเจอได้ไง 200 กว่าคน
นั่นที่อยู่ดีๆมาอย่างนี้ได้ไง
ก็ทางกาตาร์นะครับได้ขยายผลจากการตรวจคนจากตรวจจากผู้ที่ติดเชื้อและขยายผล
อ่า
ตรวจต่อไปเรื่อยๆทำให้
พบ
พบ ในกาตาร์เพิ่มขึ้นก็ในตอนนี้ก็รวมทั้งหมดในกาตาร์ก็มีทั้งหมดผู้ที่ติดเชื้อในกาตาร์ทั้งหมดก็มี262
เพิ่มอย่างนี้ โอเค
รายนะครับเป็นชาวกาตาร์9รายและ253 คนเป็นชาวต่างชาติครับ
เป็นชาวต่างชาตินะครับ ไม่ระบุสัญชาตินะครับขอไม่ระบุสัญชาตินะครับ
ไม่ระบุสัญชาตินะครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้ได้รับการรักษาแล้วนะครับ อยู่ที่ศูนย์รักษาของประเทศกาตาร์นะครับไม่ต้องห่วงว่าคนพวกนี้จะมาเดินเพ่นพ่าน
ออกมาแต่เพ่นพ่านอย่างนี้
ประเทศกาตาร์ดูแลเป็นอย่างดีจัดการ ป้องกันเป็นอย่างดีนะครับมีมาตรการต่างๆออกมา ก็ตอนนี้พวกเราก็อยู่ในช่วงวันหยุดเพราะว่า ทุกอย่างในกาตาร์ก็ถูกสั่งปิดหมดเลยเพื่อที่จะป้องกัน ไม่ให้เกิดการติดเชื้อไปมากกว่านี้นะครับ
ครับผม
ก็อยากจะฝากถึง
คนที่บ้านนะครับ
คนที่บ้านนะครับไม่ต้องเป็นห่วงพวกเราสบายกันดีแล้วก็ในที่ที่เราอยู่ปลอดภัยแน่นอนครับปลอดภัยอินชาอัลลอฮ์ครับปลอดภัย 99.9999% นะครับปลอดภัย
ใช่ครับ เอาละครับด้วย
ก็ถ้ามี
ก็อย่าลืมไปไหนก็อย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับ
ก็ดู
ล้างมืออะไรดูแลตัวเองให้ดีๆด้วยนะครับ
ก
ละหมาดเยอะๆขอดุอา ให้โรคพวกนี้หายไปด้วยนะครับ
็โรค โควิดไวรัสโควิด-19 นะครับ ก็เดี๋ยวมันผ่านมาแล้วมันก็จะผ่านไปแล้วมันก็จะเป็นเรื่องที่ให้เราเล่า ต่อสู่กันฟังสู่
ครับผม
ลูกหลานและพี่น้องของเรานะครับ
อัลเลาะห์ทดสอบอะครับใช่ครับ
ก็ ครับผมก็ถ้ามีข่าว อะไรมาอัปเดตก็เดี๋ยวจะ
เพิ่มเติมก็
เจอกันในคลิปต่อไปนะครับก็ฝากกดไลค์กด
เอามาเจอกันในคลิปหน้าครับ
Subscribe แล้วก็ติดตาม
Subscribe
ช่องของเราพวกเราแล้วก็เพจของพวกเราด้วยนะครับก็ ขึ้นมาตรงนี้เลย
ติ้ง
ก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ก็เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2020 นะครับก็กระทรวงได้พบ วันที่ 19 กุมภาพันธ์ป่ะวะ
29 กุมภาพันธ์
กระทรวงสาธารณสุข
3 2 1
ก็วันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2020 กระทรวงสาธารณสุขก็ได้พบผู้ติดเชื้อรายแรกในประเทศกาตาร์นะครับ และต่อมาเมื่อวันที่ 1 มกราคม 1 มกราคมเฉยกุมภาพันธ์มกราคม เอาสาม 3
กุมภาพันธ์มกรา
2 1 เมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2020 นะครับ กระทรวงสาธารณสุขก็ได้พบผู้ติดเชื้อรายแรกในประเทศกาตาร์ แล้ว ซุมมา <laughs> ซุมมาไม่ต้อง
มึงเล่นเยอะ
3 2 1 action เมื่อวันที่ 29 กุมภาพันธ์ 2020 กระทรวงสาธารณสุขก็ได้